เขาพระพุทธฉายทางด้านทิศใต้ของพระวิหารเก่าวัดจักรวัรดีราชาวาสวารรมหาวิหารก่อเป็นรูปเขามอตอนบนมีรูปพระพุทธฉายอยู่ลักษณะเป็นเงาพระพุทธรูปยืนสีดำเว้าเข้าไปส่วนพระพุทธสายญาติประดิษฐานอยู่ในศาลาตรีมุกบนหลังคาป,ประดิษฐานพระเจดีย์ทรงระฆังดูงามแปลกตาส่วนสารเจ้าพระยาบดินเดชาสิงห์สิงหเสนีเป็นสถาปตัตยกรรมแบบศาลาตรีมุก ประดิสถานรูปปั้นเจ้าพระยาประดินเดชาสิงห์สิงหเสนีผู้บุรณะปฏิสังขรวัดจักรวัติที่พระพุทธาจารย์มาอินทสโรเจ้าอาวาสรูปที่7จ็ดให้ชังปั้นถอดแบบจากรูปปั้นที่สมเด็จพระหริรักรามาธิปดีนักองค์ดวงพระเจ้ากรุงกัมพูชาสร้างไว้ที่เมืองอุดรมีชัยกรุงศรีรวมสีสานความเป็นไทย